คุณเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาที่เราพูดถึงความมั่งคั่ง หรือความสำเร็จ เรามักจะนึกถึงตัวเลขในบัญชี เงินเดือนสูงๆ หรือทรัพย์สินที่สะสมมา แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนมีเท่ากันตั้งแต่เกิด จนตาย และไม่สามารถหาซื้อเพิ่มได้เลย นั่นก็คือ เวลา ลองคิดดูสิครับ เรามีเวลาในแต่ละวันแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันหมด ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรวยที่สุดในโลก หรือคนจนที่สุดก็ตาม คำถามคือ เราใช้เวลานั้นไปเพื่ออะไร และมันมีค่ามากกว่าที่เราคิดไว้แค่ไหน หลายคนมักจะพูดว่า เงินคือทรัพยากรที่สำคัญที่สุด แต่ลองมองลึกลงไปครับ เงินสามารถหาเพิ่มได้ สุขภาพบางครั้งพอรักษาให้ดีขึ้นได้ แต่เวลาไม่มีใครสามารถซื้อเพิ่มได้เลย ไม่มีธนาคารไหนให้เรากู้เวลา ไม่มีตลาดไหนขายเวลา และเมื่อมันผ่านไปแล้ว มันผ่านไปตลอดกาล เวลาเลยเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตมนุษย์ แต่ปัญหาคือ คนส่วนใหญ่กลับใช้เวลาเหมือนกับมันไม่มีมูลค่าเลย ลองคิดง่ายๆ สมมุติคุณมีเงินอยู่ หนึ่งพัน บาท ถ้าคุณใช้ไปซื้อของ คุณยังหาเงินกลับมาใหม่ได้ แต่ถ้าคุณเสียเวลาไปหนึ่งวัน ไม่มีทางหาวันนั้นกลับมาได้อีกเลย แม้คุณจะมีเงินกี่ล้านก็ตาม คุณซื้อได้ทุกอย่าง แต่คุณซื้อวินาทีเดียวที่ผ่านไปแล้วไม่ได้เลย ความแตกต่างตรงนี้เองที่ทำให้เวลาแพงกว่าเงินเสมอ แต่เพราะมันไม่มีป้ายราคา คนเลยไม่ค่อยเห็นคุณค่ามันเท่าไหร่ ในโลกการเงิน เราพูดกันเสมอว่า การลงทุนที่ดีที่สุด คือการเริ่มให้เร็ว เพราะเวลาจะช่วยทบต้นให้เงินงอกเงย ใช่ครับ เวลาทำงานให้เงินได้ แต่ที่จริงแล้ว เวลาก็ทำงานให้ชีวิตได้เหมือนกัน คนที่ใช้เวลาเรียนรู้ ลงมือทำ และพัฒนาตัวเองตั้งแต่วันนี้ มักจะไปไกลกว่าคนที่ผลัดวันประกันพรุ่ง แล้วสุดท้ายตื่นขึ้นมาอีกที เวลาก็หายไป ห้าถึงสิบ ปี โดยแทบไม่ได้ก้าวไปไหนเลย ลองมองรอบๆตัวเราครับ บางคนทำงานหนักเพื่อหาเงินจำนวนมหาศาล แต่พออายุมากขึ้น กลับไม่มีเวลาใช้เงิน ไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัว ไม่มีเวลาเดินทางไปในที่ที่อยากไป สุดท้ายมีเงิน แต่ไม่มีช่วงเวลาที่จะได้ใช้ชีวิต ในขณะเทียนกัน คนบางคนอาจจะไม่ได้รวยมาก แต่เขามีเวลาอยู่กับคนที่เขารัก มีเวลาใช้ชีวิตในแบบที่อยากเป็น แบบนี้ใครกันแน่ที่มั่งคั่งกว่ากัน นี่คือสิ่งที่ทำให้เวลาไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ เรามักจะคำนวณรายได้ คำนวณค่าใช้จ่าย แต่เราลืมคำนวณค่าเวลา เช่น คุณเลือกทำงานที่เงินเดือนสูงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องเดินทางเพิ่มอีกวันละ สาม ชั่วโมง ฟังดูเหมือนคุ้ม แต่จริงๆ แล้ว คุณอาจกำลังจ่ายเวลามากกว่าเงินที่คุณได้กลับมา และเวลานั้นอาจคือเวลาที่คุณควรได้อยู่กับลูก เวลาที่ควรพักผ่อน หรือเวลาที่ควรพัฒนาตัวเอง นี่แหละครับ ต้นทุนที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยมองเห็น ลองนึกถึงคนที่คุณรักที่สุดครับ คุณว่าของขวัญอะไรที่มีค่าที่สุดสำหรับเขา นาฬิกาหรู โทรศัพท์รุ่นใหม่ หรือบ้านหลังใหญ่ คำตอบคือไม่ใช่เลยครับ ของขวัญที่มีค่าที่สุดคือเวลาที่คุณให้เขาต่างหาก เพราะเวลาไม่สามารถซื้อเพิ่มได้ ทุกนาทีที่คุณนั่งฟังเขาพูด ทุกชั่วโมงที่คุณใช้เล่นกับลูก ทุกวันหยุดที่คุณอยู่กับครอบครัว สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่เขาจะจดจำไปตลอด ไม่ใช่ของที่คุณซื้อมา คนสองคนอาจเริ่มต้นจากจุดเดียวกัน เรียนจบปีเดียวกัน ทำงานตำแหน่งคล้ายกัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือการใช้เวลา คนหนึ่งใช้เวลาสองชั่วโมงต่อวันอ่านหนังสือ ลงคอร์สเรียนใหม่ ฝึกทักษะใหม่ อีกคนใช้เวลาสองชั่วโมงนั้นไปกับการเล่นมือถือ เลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆ ผ่านไป ห้า ปี คนแรกอาจจะเป็นหัวหน้าใหญ่ มีธุรกิจของตัวเอง แต่คนที่สองอาจจะอยู่ที่เดิม และโทษโชคชะตาว่าไม่ยุติธรรม ทั้งๆที่ต่างกันตรงการใช้เวลาเท่านั้นเอง เวลายังสัมพันธ์กับสุขภาพอย่างลึกซึ้ง เรามักจะยอมเสียเวลาเพื่อหาเงิน แต่พอสุขภาพเสียไป เราต้องเอาเงินทั้งหมดกลับมาแลกกับเวลาในการรักษา สมมุติคุณนอนดึกทุกวันเพื่อทำงานเพิ่ม คุณคิดว่าได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น แต่จริงๆ แล้วคุณกำลังกู้เวลาในอนาคตมาใช้ และดอกเบี้ยคือโรคภัยที่คุณต้องเจอในอนาคต สุดท้ายคุณเสียเวลาไปมากกว่าที่เคยได้มา สาเหตุหลักที่เรามักจะใช้เวลาอย่างสิ้นเปลือง ก็เพราะเวลาไม่เคยบอกเราชัดๆ ว่าเรากำลังเสียไปเท่าไหร่ ไม่มีป้ายราคาเหมือนของในห้าง เราเลยคิดว่ามีเหลือเฟือ แต่ความจริง ทุกวินาทีที่ผ่านไป คือการหายไปของชีวิตเราหนึ่งวินาที และเมื่อคุณหันกลับมามอง คุณอาจพบว่ามันผ่านไปแล้ว ห้า ปี สิบ ปี โดยคุณยังไม่ได้ทำสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเลย ช่วงที่ สิบเอ็ด เวลาและความสุขเล็กๆ ความสุขจริงๆ บางทีมันไม่ได้ต้องการเงินมหาศาล แต่มันต้องการเวลา เช่น เวลากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว เวลาไปเดินเล่นกับคนรัก เวลาที่ได้หัวเราะกับเพื่อนสนิท หรือแม้แต่เวลาที่คุณนั่งเงียบๆกับตัวเอง มันคือช่วงเวลาที่สร้างความทรงจำ และความทรงจำเหล่านี้คือสมบัติที่ไม่มีตัวเลขไหนซื้อได้ ช่วงที่ สิบสอง มุมมองของคนใกล้หมดเวลา มีคำพูดจากคนที่อยู่บนเตียงในวาระสุดท้ายบ่อยมากๆว่า พวกเขาไม่ได้เสียดายว่าทำไมไม่มีเงินเพิ่มอีกสักล้าน แต่เสียดายว่าทำไมไม่ใช้เวลากับคนที่รักให้มากกว่านี้ หรือทำไมไม่กล้าทำสิ่งที่อยากทำเมื่อยังมีเวลา สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่ไม่มีเงิน แต่คือไม่มีเวลาเหลือให้แก้ไขสิ่งที่พลาดไป ช่วงที่ สิบสาม เวลาและการเรียนรู้ เวลาเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดในการเรียนรู้ ถ้าเราลงทุนด้วยเวลาเพียงวันละนิด เช่น อ่านหนังสือวันละ สามสิบ นาที ฟังพอดแคสต์ที่มีสาระวันละตอน ภายในหนึ่งปี คุณก็จะอ่านได้เกิน สิบ เล่ม ฟังความรู้หลายร้อยชั่วโมง นี่แหละ คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยพลังของเวลาเล็กๆ ที่สะสมจนยิ่งใหญ่ ช่วงที่ สิบสี่ เวลากับการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ ความสัมพันธ์ที่มีค่าที่สุดไม่ได้สร้างด้วยเงิน แต่สร้างด้วยเวลา การที่คุณใช้เวลาไปกับใครสักคนบ่อยๆ คุยกัน ฟังกัน ทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ ด้วยกัน มันจะค่อยๆ สร้างสายสัมพันธ์ขึ้น เหมือนการลงทุนที่ค่อยๆ สะสมดอกเบี้ยทบต้น แต่ถ้าคุณละเลย ไม่ใช้เวลาเลย ต่อให้คุณมีเงินไปซื้อของแพงๆ มามอบให้ มันก็ไม่สามารถทดแทนเวลาที่คุณไม่ได้ให้ไปได้ ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ไม่ได้พังเพราะไม่มีเงิน แต่พังเพราะไม่มีเวลาให้กันมากกว่า ช่วงที่ สิบห้า เวลากับการตัดสินใจ เวลายังเป็นทรัพยากรที่กำหนดคุณภาพของการตัดสินใจ สมมุติคุณรีบตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ โดยไม่ให้เวลาในการคิด คุณอาจตัดสินใจผิดพลาด เสียเงิน เสียโอกาสไปมากมาย แต่ถ้าคุณรู้จักชะลอ ให้เวลาในการคิด ให้เวลาในการมองรอบด้าน การตัดสินใจครั้งนั้นอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลย เวลาคือองค์ประกอบสำคัญของปัญญา เพราะมันทำให้เราได้ไตร่ตรองก่อนลงมือ ช่วงที่ สิบหก เวลากับการสร้างตัวตน สิ่งที่เราเป็นในวันนี้ มันไม่ใช่ผลลัพธ์ของการตัดสินใจแค่ครั้งเดียว แต่มันคือผลรวมของการใช้เวลาเล็กๆ น้อยๆ ทุกวัน ถ้าคุณใช้เวลาไปกับการเรียนรู้พัฒนาตัวเองวันละนิด ชีวิตคุณอีก ห้า ปีจะต่างออกไปมหาศาล แต่ถ้าคุณใช้เวลาไปกับสิ่งที่ทำลายตัวเอง เช่น เลื่อนมือถือทั้งวัน ดื่มเหล้าทุกคืน หรือใช้เวลาทำงานที่คุณไม่รัก วันหนึ่งคุณหันกลับมา คุณจะรู้ว่าคุณกำลังสร้างตัวตนที่คุณไม่ได้อยากเป็นตั้งแต่แรก ช่วงที่ สิบเจ็ด เวลากับความสำเร็จที่แท้จริง ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่การมีเงินมากที่สุด แต่คือการที่คุณใช้เวลาไปกับสิ่งที่คุณให้คุณค่ามากที่สุด คนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ คือคนที่รู้ว่า เวลาอันสั้นของชีวิตควรถูกใช้ไปกับอะไร บางคนเลือกทำงานสร้างอาณาจักร บางคนอยู่กับครอบครัว บางคนทำประโยชน์ให้สังคม ไม่มีคำตอบที่ตายตัว แต่คำถามคือ คุณเลือกหรือยังว่าจะใช้เวลาของคุณไปกับอะไร ช่วงที่ สิบแปด เวลาที่เสียไปกับสิ่งไม่จำเป็น เราทุกคนมีหลุมดำที่ดูดเวลาของเราไป เช่น โซเชียลมีเดียที่เราเลื่อนโดยไม่รู้ตัว ซีรีส์ที่เราดูติดติดๆกันจนเสียไปหลายชั่วโมง หรือแม้แต่การพูดคุยไร้สาระที่ไม่สร้างประโยชน์ ไม่ได้หมายความว่าห้ามทำเลยนะครับ เพราะทุกคนก็ต้องการผ่อนคลาย แต่ปัญหาคือถ้ามันกลายเป็นการใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิต แบบนี้เรากำลังจ่ายค่าเวลาไปกับสิ่งที่ไม่มีวันได้คืน แล้วในวันที่คุณหันกลับมา คุณจะเสียดายที่สุดก็คือช่วงเวลาที่คุณใช้ไปโดยไม่รู้ตัวนี่แหละฮะ ช่วงที่ สิบเก้า เวลาคือเงิน แต่เงินไม่ใช่เวลา เราคือได้ยินคำว่า เวลาเท่ากับเงิน แต่จริงๆ แล้วไม่ถูกสักทีเดียว เงินสามารถหามาใหม่ได้ แต่เวลาหามาใหม่ไม่ได้ เวลาจึงแพงกว่าเงินเสมอ ลองคิดภาพตามครับ คุณทำงานได้เงินเดือน ห้าหมื่น บาทต่อเดือน แต่ต้องใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงต่อวันทั้งทำงานและเดินทาง ถ้าเทียบกันแล้ว ค่าของเวลาคุณเหลือไม่ถึงชั่วโมงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทด้วยซ้ำ แต่ถ้าคุณจัดการเวลาใหม่ ทำงานที่มีอิสระมากขึ้น แม้ได้เงินน้อยลง แต่เหลือเวลาใช้ชีวิต เวลานั้นอาจมีค่ามากกว่าตัวเงินที่หายไปหลายเท่า ช่วงที่ ยี่สิบ สรุป เวลาคือทรัพยากรที่เท่าเทียมที่สุด แต่กลับมีค่ามากที่สุด ทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันเท่ากัน แต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตต่างกันคือ วิธีที่เราใช้เวลาไม่ใช่ว่าเรามีเวลาเท่าไหร่ แต่เราเลือกใช้มันยังไง ถ้าคุณอยากเห็นอนาคตของตัวเอง ให้ดูวันนี้ว่าคุณใช้เวลาไปกับอะไร และอย่าลืมว่าเงินอาจซื้อของได้ แต่ซื้อเวลาไม่ได้ ความรักแท้จริงไม่ใช่ของขวัญราคาแพง แต่คือเวลาที่คุณให้กับใครสักคน และความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่ว่าคุณมีเงินมากแค่ไหน แต่คือคุณได้ใช้เวลาของคุณไปกับสิ่งที่คุณให้คุณค่ามากที่สุดหรือเปล่า เพราะสุดท้ายแล้ว เวลามีค่ามากกว่าที่เราคิดเสมอ